สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าววันนี้เราพบกันนะคะค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมาตามติดกันต่อถึงผลกระทบที่มีการชุมนุมตลอดระยะเวลาเกือบสามเดือนที่ผ่านมาของทางด้านกลุ่มกปปสนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เราได้บอกถึงผลกระทบทางด้านการจราจรกันไปแล้วแต่ว่าอีกหนึ่งผลกระทบที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือทางด้านของเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาตรวจสอบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นภาพรวมของเศรษฐกิจตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการชุมนุมจนกระทั่งถึงสถานการณ์วิกฤตในช่วงเวลานี้ว่าเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลนะคะเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของกลุ่มกปปสตั้งแต่เริ่มมีปัญหาทางด้านการเมืองในช่วงกลางปีที่แล้วค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอ
นะคะประเด็นในวันนี้เราใช้ว่าอนาคตไทยภายใต้วิกฤตการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาคตของเศรษฐกิจไทยซึ่งหลายคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็ต้องมีผลกระทบอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นภาพยังไงเดี๋ยวจะต้องให้คุณเกรียงไกรได้ได้ได้บอกเล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะก่อนอื่นอยากจะให้บอกถึงเริ่มตั้งแต่ช่วงที่มีปัญหาวิกฤตทางการเมืองตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สี่หรือว่าปลายปีที่แล้วค่ะแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงตอนนี้ภาพรวมเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับ ต้องเรียนครับว่าในปีที่ผ่านมานะครับในไตรมาสสุดท้ายประมาณสัก
ค่ะ
ต้นต้นไตรมาสนะครับหลังจากที่เริ่มมีวิกฤต
ค่ะ
ทางด้านการเมืองนะครับเริ่มมีการชุมนุม
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงทั้ง มีการประท้วงหลายๆแห่งนะครับ สิ่งที่ส่งผลเนี่ยก็คือในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็คงยังเป็นเรื่องที่ สถานการณ์ยังไม่ได้คิดว่าจะไปถึงไหน
ค่ะ
แล้วก็คงคิดว่าเกิดในช่วงเวลาที่สั้นๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เอกชนนักธุรกิจเนี่ยเราก็เจอปัญหาพวกนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ในช่วงอย่างปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของสึนามิของญี่ปุ่นนะครับรวมทั้งน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทย
อ่าปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับ นะครับซึ่งในปีห้าสี่ที่พวกเราได้เจอกันเนี่ยรวมทั้งการเมืองที่ไม่ค่อยแน่นอนมาตลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทาง ภาคเอกชนเองเนี่ยเขาเตรียมตัวฮะแล้วก็ดูอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็เข้าใจว่าอาจจะไม่นาน
ค่ะ คือก็ยังพอไหวนะอ่านะคะยังพอรับได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับแล้วต้องเรียนครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคเอกชนได้มีการปรับตัวมากนะครับหลังจากที่เรามีน้ำท่วมใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ทางภาคเอกชนก็ได้ฟื้นตัวกันอย่างรวดเร็วในปีห้าห้า
อืมค่ะ
นะครับจะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลนี้ก็มีแพ็กเกจ ในการสนับสนุนภาคเอกชนต่างๆนะครับออกมาด้วยซึ่งตัวเลขในปีของห้าห้าเนี่ยตัวเลขของการเติบโตก็สูง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่ปีห้าหกเนี่ย ด้วยสถานการณ์นะครับอุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยก็เริ่มอิ่มตัวนะครับแล้วก็แพ็กเกจต่างๆที่รัฐบาลได้ ออกมาสนับสนุนโครงการต่างๆเนี่ยก็เริ่มหมดเวลาไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ อืม
จี ดี พี ของประเทศนะครับในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ออกมาเนี่ยตัวเลขไม่ค่อยดี
อ๋อค่ะ
นะครับอยู่ที่ประมาณสักสาม นะฮะการเติบโตอยู่ที่สามในขณะที่ปีห้าห้าเนี่ยไปถึง
ค่ะ
หกจุดห้า
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเนี่ย จากทางด้าน เศรษฐกิจต่างๆรวมทั้งปัจจัยภายในประเทศ
ค่ะ
นะครับต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่ทางภาคเอกชนห่วงและกังวลนะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆของประเทศไทยเวลานี้นะครับคือเรื่องการเมืองภายในประเทศ
อืม
ความที่ไม่สงบเนี่ยมันก็เป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับและตรงนี้เองก็เป็นจุดที่นักลงทุนทั้งต่างชาติก็มองประเทศไทยนะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งซึ่ง ความเสี่ยงของประเทศ นะครับหรือ country risk เนี่ยเขาก็ให้น้ำหนักสูง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในปลายปีจนถึงปัจจุบันนะครับที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงของเทศกาล
ค่ะ โอ้โฮ
เป็นหน้าจับจ่าย
High Season ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งคนไทยในประเทศเองนะคะ
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นช่วงที่หนึ่งนะครับภาคท่องเที่ยวดีนะครับภาคจับจ่ายใช้สอยนะครับห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆขายดีเสื้อผ้าขายดีทุกอย่างขายดีนะครับจะเห็นได้ชัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวจะไปเที่ยวกันการใช้เงินในช่วงนี้เนี่ย ในทุกอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีเงินสะพัดกันมากนะครับแต่ว่าปีนี้แน่นอนครับเมื่อเกิดสภาวะที่มีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยหลายๆอย่างก็ลดลง
ค่ะ
นะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยในปีนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์เนี่ย
ค่ะ
จะยืดเยื้อแค่ไหน
จะยืดเยื้อขนาดไหนค่ะ
ถ้าในปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามเอกชนเอกชนอยากให้เลิกเลย
อืม
นะครับขอให้สถานการณ์บ้านเมืองกลับสู่สภาพปกตินะครับเพราะว่าขณะนี้ต้องเรียนนะครับว่า
ค่ะนะคะ
เรามีคู่แข่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในขณะที่สถานการณ์อย่างเช่นเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
นะครับอย่างอเมริกายุโรปเนี่ยและญี่ปุ่นเองเนี่ยตัวเลขก็ดีขึ้นการจ้างงานดีขึ้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นนะครับการแก้ปัญหาของอเมริกา
ก็เริ่มดีขึ้นอืมค่ะ
ดีขึ้นนะครับแล้วก็ คิว อี ต่างๆที่อัดเข้าไป
ก็เริ่มที่จะอ่า
การจ้างงานก็เห็นหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ยุโรปเพิ่งประกาศมานะครับตัวเลขก็ดีนะครับโดยมีเยอรมันเนี่ยเป็นตัวนำ
อา แต่ทำไมบ้านเรา ค่ะ
นะครับแล้วรวมทั้งญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งขณะนี้เนี่ยคือ ใช้นโยบายในการใช้เงินเหมือนกันนะครับที่เรียกว่าอาเบะนะครับ
อืม ค่ะ
ทฤษฎีของอาเบะเนี่ยแกก็ช่วยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยขณะนี้เศรษฐกิจก็ฟื้นนั่นหมายความว่าภาคการค้าของโลกเนี่ยดูแล้วจะฟื้นตัว
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยควรจะเป็นประเทศที่ได้รับอานิสงส์หรือได้ประโยชน์จากการฟื้นตัว
นั่นน่ะสิคะ
ของประเทศเหล่านั้นนะครับ
อ่านะคะ แต่ว่ามองกลับดูบ้านเราทำไมมันถึงสวนทางกับเศรษฐกิจโลกที่มันกำลังค่อนข้างที่จะกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นแต่บ้านเราทำไมมันเหมือนจะหดตัวหรือว่ากลับจะซบเซาลงนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดถามถึงความเชื่อมโยงมาจนถึงกระทั่งต้นปีนี้ที่ผ่านมาไตรมาสแรกซึ่งเราคงจะต้องรอดูจากสถานการณ์ใช่ไหมคะว่ามันจะยืดเยื้อมากน้อยขนาดไหนถ้าจะเปรียบไปแล้วธุรกิจไหนที่มีความน่าเป็นห่วงที่สุดคะหรือว่าผู้ประกอบการในลักษณะไหนที่มีความน่าเป็นห่วงมากที่สุด
ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้นะครับ แรงกระทบนะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเมื่อข่าวออกมาแล้วอุตสาหกรรมหรือว่าบางธุรกิจเนี่ยบางภาคเนี่ยจะกระทบก่อนอย่างเช่นตลาดหุ้นตลาดทุน
ค่ะ อ๋อ
จะเห็นได้นะครับว่าตัวเลขของนักลงทุนต่างชาตินะครับก็มีการขายหุ้นทิ้งนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ลดลงมาอย่างได้เห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่สองที่กระทบเลยคือภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อ๋อค่ะ
จะเห็นได้ว่านะครับพอ นักท่องเที่ยวได้ข่าวจากประเทศไทยมีการชุมนุมมีการปิดถนนมีการอะไรต่างๆหรือมีแนวโน้มที่จะมีความรุนแรง
ค่ะ
นะครับซึ่งสื่อต่างชาติ หลายแห่งเขาก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าสถานการณ์บ้านบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการลงข่าวก็ลงข่าวกันไปตามกระแสนะครับบางทีก็อาจจะ
ค่ะ
มากเกินไปน้อยเกินไปแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคนในประเทศก็เตือนคนในประเทศว่าอย่าเพิ่งมานะประเทศไทยกำลังมีเหตุการณ์ต่างๆแน่นอนครับ
ค่ะ
คนที่ตั้งใจจะมาเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเดือนมกราคมปลายปีปลายเดือนนี้ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนซึ่งจะมีคนจีนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย มากมายนะครับซึ่งก็ได้ข่าวว่า บางคนก็ยกเลิกนะครับหรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปประเทศอื่นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยจะมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องจำนวนมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคโรงแรม
ค่ะ
ภาคบริการสปาร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกจิวเวลรี่ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ทุกโยงเชื่อมโยงกันหมด
อา
แล้วก็ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมีการจ้างงานเนี่ยเป็นหลายแสนคน
ค่ะ
นะครับซึ่งต้องได้รับผลกระทบตามกันไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ นะคะทีนี้ในส่วนของผู้ประกอบการถ้าเราจะมองถึงก็ต้องมีผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ส่วนไหนที่มีความน่าเป็นห่วงมากที่สุดคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์การชุมนุมนั้นยังคงมีการยืดเยื้อต่อไปค่ะ
ครับ คือต้องเรียนนะครับที่สภาอุตสาหกรรมของเราเนี่ยได้ทำการ วิเคราะห์นะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบเช็คกันเนี่ยสิ่งที่เราห่วงที่สุดเนี่ยนะครับคือผู้ประกอบการที่เป็นอุตสาหกรรมขนาด
ค่ะ
เอส เอ็ม อี
อืม ขนาดย่อมเลยนะคะอ๋อ
ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบหนักสาเหตุหลักเลยเพราะว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยนะครับมีสายป่าน หรือว่ามีเงินทุนเนี่ยไม่มาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำโน่นทำนี่เนี่ยครับหรือจะแก้ปัญหาเนี่ยแก้ด้วยตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ต้องเรียนนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เพื่อการส่งออกเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่ในเขตกรุงเทพโรงงานเนี่ยครับก็อยู่ในต่างจังหวัด
อ๋อค่ะ
นะครับหรืออยู่ในเขตปริมณฑลนะครับสมุทรปราการบ้างสมุทรสาครนะครับหรือว่าจังหวัดอยุธยาสระบุรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะครับจากการที่มีการชุมนุมในกรุงเทพตราบใดที่ไม่โดนปิดสนาม ท่าเรือ
ค่ะ
นะฮะหรือว่า
การขนส่งต่างๆเออ
การขนส่งนะครับทางสถานเขาเรียกว่าทางทางอากาศอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่มีสายป่านมีเงินทุนมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังสามารถทนได้
อืมค่ะ
นะครับ
นะยังสามารถที่จะพอพยุงตัวเองไปได้
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่
ใช่ครับ
แต่ที่ทางสอทมีความเป็นห่วงมากก็คือน่าจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อีขนาดย่อมหรือขนาดกลางนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสายป่านนี่ไม่ได้ยาวมากนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของมาตรการการเยียวยาหรือว่าการที่ทางด้านของสอทเข้าไปมีบทบาทให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษาผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้เราได้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ขณะนี้นะครับทาง ทางสอทเองเนี่ยได้เห็นว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราจะแก้ได้นะฮะแล้วก็จะช่วยเหลือได้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราจะพูดคุยกับทางกกรนะครับกกรคือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนนะครับซึ่งประกอบด้วยสามสถาบันประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าและสมาคมธนาคาร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็คงอยากจะให้คุยกับทางภาคธนาคารหรือภาคการเงินที่จะหามาตรการในการช่วยเหลือนะครับเรื่องเงินทุนหมุนเวียน
อืม ค่ะ
ในช่วงขณะนี้ซึ่งเกิดเหตุการณ์การชุมนุมกันอยู่นะครับความไม่สงบกันอยู่เนี่ยนะครับจะทำยังไงให้สามารถมีเงินนะครับทุนเนี่ยนะครับหรือว่ายืดหนี้ในการชำระหนี้ให้กับผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี ออกไปอีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยครับเราเองกำลังจะพูดคุยกันเร็วๆนี้นะครับในการประชุมกกรที่จะถึงนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับว่าจะหามาตรการร่วมกันนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืม ค่ะนะคะ
เอส เอ็ม อี ของประเทศครับ
อย่างไรนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการยืดหนี้ก็ได้หรืออาจจะสนับสนุนเงินทุนไปก่อนช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะแต่ทางนี้มันก็ไม่เสถียรเท่ากับว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้นมันจะสงบน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะทีนี้ค่ะมันก็มีกระแสออกมาบอกว่าเอ๊ะในช่วงของเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แต่ในภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มองว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใครบอกว่าเศรษฐกิจแย่ล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าการขายในบริเวณพื้นที่ที่มีการชุมนุมแหมโอ้โหสะพัดเลยมีการขายนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยก็ไม่เห็นธุรกิจมันจะแย่ตรงนี้นี่มันคือยังไงคะอยากจะให้ท่านให้ได้ให้ความชัดเจน
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในบางครั้งเนี่ยจะเห็นได้ว่า มีเงินสะพัดบริเวณที่ชุมนุม
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่ขายดีเนี่ยก็คือพวกบรรดาน้ำนะครับเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะครับหรืออาหารที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับร้านค้าเหล่านั้นรถเข็นต่างๆขายดีนะครับและที่ขายดีกว่านั้นก็คือเสื้อผ้าเครื่องประดับนกหวีดนะครับจะเห็นว่ามีแผงออกมามีหนุ่มสาวออกมาขายกันจำนวนมาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อันนั้นผมเรียกว่ามันเป็นการสะท้อนภาพที่เล็ก
อ๋อ
นะครับเพราะว่าต้องเรียนนะครับบริเวณนั้นอาจจะที่ชุมนุมขายดีแต่บริเวณรอบๆล่ะครับข้างนอกล่ะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยร้านค้าต่างๆก็ขายกันไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ต้องปิดร้านเร็วกว่าเวลานะครับและบางทีเนี่ยกว่าจะเปิดร้านเดี๋ยวนี้เนี่ยบางร้านเนี่ยไปเปิดตอนเที่ยงเลย
ค่ะ อื
เมื่อก่อนเปิดกันสิบโมงเช้าเดี๋ยวนี้ก็เปิดกันเที่ยงแล้วเลิกเนี่ยครับแทนที่จะเลิกปิดกันสองทุ่มหรือสามทุ่มเดี๋ยวนี้ประมาณสักห้าโมง
มค่ะ ก็ต้องปิด เร็ว
เย็นหรือหกโมงเย็นก็ต้องเลิกกันละนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของพนักงานไม่ค่อยสะดวก
อ๋อ ค่ะนะ
นะครับ
แสดงว่าอันนั้นเป็นเพียงภาพของเศรษฐกิจที่เรามองเป็นขนาดเล็ก
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในภาพใหญ่
ครับ
มันส่งผลกระทบแน่ๆแหละนะคะ
ครับ
แบบมหภาคเนี่ยนะคะทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกันต่อสักครู่ค่ะ